วันก่อนครับ
ทำไมครับ
พาเจ้าตัวแสบไปดู Jurassic World The Experience ที่ Asiatique มาครับผมการแบบ
เป็นนิทรรศ
Immersive ครับ ที่เหมือนพาพวกเราเนี่ยเข้าไปผจญภัยใน Jurassic World แบบในภาพยนตร์เลย
นำเสนอในรูปแบบนิทรรศการแบบ
Immersive ครับ เหมือนจำลองว่าเราเนี่ยได้เดินทางไปเกาะอิสลานูบลาเลยนะฮะ
เหมือนกับในภาพยนตร์เลย
ครับ แต่ว่าเป็นตัวเราเนี่ยแหละครับเดินทางไป
นี่เลยลองดูสีหน้าคนจะได้เดินทางไปก่อนนะฮะ
ถ้าใครเคยไปที่ Universal Studio เนี่ย อันนั้นต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะมีความเป็นเครื่องเล่นครับ แต่ที่นี่เนี่ยเราต้องเดินเองเหมือน feel เป็นนิทรรศการเข้าไปผจญภัยเองครับผม แรกเริ่มที่ห้องต้อนรับก็จะเหมือนมี intro ครับแนะนำก่อนเดินทางครับ อันนี้เตรียมขึ้นเรือครับ ดูสีหน้าคนกำลังจะได้ขึ้นเรือห้องนี้ครับก็จะเป็นเหมือนตัว
ในห้อง
introduction ครับกำลังพาเดินทางไปที่เกาะอิสลานูบลาครับ
แอบว้าวอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าจำลองมาได้เหมือนมากเลยอะ
ลองดูสีหน้าคุณหลานได้ดูตื่นตาตื่นใจมากฮะ
นี่น่าจะให้คนละอารมณ์
อารมณ์ถ้าเกิดว่าใครไป Universal Studio มาอันนั้นมันจะเป็น feel เครื่องเล่นใช่ไหมครับ
แต่อันนี้มันจะ
ออกแนวแบบเป็นนิทรรศการครับจำลองสถานการณ์เลย
ดีนะ
พอมาถึงปุ๊บก็จะเจอกับ iconic นี่ครับ ประตู Jurassic World
เรียกว่า
เป็นภาพจำตั้งแต่วัยเด็กมากนะครับ ต้อนรับโดยคุณพี่คอยาวนี้เอาอยู่นะสำหรับเราเพราะงาน
คือว้าว
detail อะไรต่างๆ สมจริงมากๆ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่คือแบบตัวนี้ตัวโปรดคุณหลานครับเห็นครั้งแรกนางกรี๊ดเลยนะฮะ
เจ้า ซึ่งโซน
เมื่อกี้เนี่ยก็จะไม่จำกัดเวลาครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็น route แล้วครับ จะมีการพานำชมไปทีละห้องนะครับ
ซึ่งโซนนี้
ก็จะเป็นของ Velociraptor ครับ ใช่ครับ ชาลีเดลต้าแล้วก็บลูนะฮะ ทั้ง สี่ ตัวก็มาต้อนรับ
ในแต่ละห้องก็เหมือนจะมีอีเวนต์พิเศษคอยโชว์อยู่
ครับ อันนี้ก็โชว์บลูทักทายกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ
เป็นการโชว์สาธิตฝึก raptor นั่นเองเหมือนในหนังเลยครับ หลังจากนั้นก็จะเดินไปที่ห้องต่อไปนะครับซึ่งเป็นห้องทดลองของ Indominus งาน
เร็ก
detail อะไรต่างๆ แบบนี้ยอมใจเลยนะ คือแบบเหมือนจริงมาก
ที่สำคัญที่เราสนุกรู้สึกว่ามันมีความแบบเฮ้ย มันสวมบทอย่างสถานการณ์ตอนนี้ก็จะเริ่มตื่นเต้นหน่อยแล้ว
บาทอะ
เพราะว่าเอ้ยมันมีแบบ feel feel ไดโนเสาร์หลุดมีการตีกันที่บอกไปอะครับ
อย่าง
มันเค้าโครงการเล่าเรื่องของนิทรรศการมันคล้ายกับในหนังครับ แต่ว่าไม่ได้ยกในหนังมาซะทีเดียวการพาวิ่งหนีนะครับก็คือจำลองสถานการณ์เจอตัวนั้นตัวนี้บุกมาโอ้โห
มี โซน
กรงนกนี่แอบกรี๊ดอยู่เล็กๆนะครับเพราะว่าไม่รู้มาจากไหนซ้ายขวาอะไรเงี้ยนะครับ
คือถ้าใคร
อินกับหนังเนี่ยมันก็จะสามารถแบบสัมผัสได้ถึง moment บางอย่างในหนัง
เป็นการ recap วัยเด็กเหมือนกัน
แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีเป็นตัว staff ครับ เล่นสวมบทบาท role play ไปอย่างตอนนี้เข้ามาในห้องแลบแล้วครับ เรากำลังจะเตรียมหนีออกจากเกาะแล้ว
ซึ่งในห้องนี้ก็จะได้เจอกับ baby ไดโนเสาร์ด้วยน่ารักมาก
ถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์ Jurassic World Jurassic Park เนี่ยเรียกว่าอันนี้ตอบโจทย์มากครับ
มาแล้วก็อินกว่าเดิมนะครับ ทิ้งท้ายนะครับก็ได้ดู shop ด้วยนะครับ
แต่วันที่ไปมันเปิดไปสักพักแล้วครับ ของดีๆหมดแล้วฮะ
บอกเลยว่าเป็นลิขสิทธิ์ Universal Studio นะครับ แล้วก็น่ารักน่าสะสมมาก
ใครสนใจรีบไปชมได้เลยครับที่เอเชียทีคแล้วคุณหลานเราเป็นยังไงนะล่ะครับ
มาถ่ายมาถ่ายรูป